สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเสียงนกกางเขนกันนะคะ มีอีกชื่อหนึ่งพ่อเคยเรียกว่า อีพุ้ย นี่คือนกกางเขนค่ะ หยกซูมนะ ถ้าไปใกล้ๆมันจะบินหนี เขาจะมา ร้องหาบ่อยมาก ซึ่งหยกก็จะเลียนเสียงเขา ลายเขาก็จะขาวดำ เกาะอยู่บนกิ่งฝรั่งนู่นค่ะ นี่เลยค่ะ ตัวเท่าเท่านกกระหลอด แต่เขาส่งเสียงได้ น่าฟังมาก ไปแล้วค่ะ คลิปนี้ก็เลยสั้นๆนะคะ สวัสดี